นะครับ วันนี้วันพุธนะครับ มาดูบ้านปูกัน
บ้านปูนะวันนี้บ้านปูนะครับเป็นคลิปพื้นฐานก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ก่อนเข้าสู่คลิปพื้นฐานนี้พอดีเพื่อนๆทิ้งไว้ในคอมเมนต์ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับขออนุญาตแวะตอบก่อนนะครับ
อ่า ครับ
มีท่านหนึ่งบอกว่าช่วยวิเคราะห์ออริให้ด้วย
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักคลิปในวิคถัดไปนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปนี้ให้นะครับอีกท่านถามว่าไงนะพี่นิก
ครับ ขอ เอ ซี อี ที เอ็ม ที อยากให้ดูพื้นฐานให้อีกทีครับ
เอ ซี อี เคยดูครั้งหนึ่งแล้วน่าจะเป็นเออไม่แน่ใจเป็นปีไหม เอ ซี อี นะส่วน จี เอ็ม ที เออไม่เคยดูมั้งใช่ไหม
ไม่เคยครับ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะคลิปถัดไปขอบคุณนะครับที่เม้นกันมาแล้วมีใครครับ
แล้วก็มีขอหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้า
เออครับ
จี พี เอส ซี บี กิม ลาด
อ๋อกลุ่มโรงไฟฟ้าใช่ไหม
ครับ
ช่วยอ่ะนะครับก็น่าสนใจอาจจะเดี๋ยวจะทำชุดเป็นชุดทั้งเทคนิคแล้วก็พื้นฐานคร่าวๆเปรียบเทียบในสักชุดหนึ่งชุดโรงไฟฟ้าว่าแนวโน้มว่าเป็นไงตอนนี้นะครับ
ครับ อ่า แล้วก็ที่เหลือก็คือมีคน
ก็
เอ่อ มาทั้ง ทั้งติดดอย ทั้งให้ข้อมูลนะครับ คนที่ให้ข้อมูลก็บอกว่าทาง แอล เอช เนี่ยครับ กำลังจะเปิดตัวคอนโดยักษ์ริมแม่น้ำ น่าจะทำยอดขายได้เป็นหมื่นล้าน
อืมครับ
อ่า ครับ ก็น่าจะทำให้ยอดขายปีนี้ขึ้น ก็ต้องมารอสรุปปิดงบ คิว สี่ กันก่อน
อ่านี่ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับก็โครงการมาเป็นหมื่นล้านแล้วไปครับประเมินกันดูว่าจะกระทบต่อรายได้และกำไรประมาณเท่าไหร่ถ้าเข้าไปตามเป้านี้นะ แอล เอส ก็ที่ผ่านมาก็ก็ก็ไม่ค่อยพลาดเหมือนกันนะเวลาที่เขาขึ้นโครงการมา
อ่า ใช่ครับ
ท่านนี้ก็บอกว่าจากคลิป แอล เอช เช่นกันใช่ไหมบอกว่าเดือนกรกฎาคมสิงหาลงไปตั้งฐานที่ แปดจุดสี่ คิดว่าจะไปต่อรอข่าว เอ็กซ์ ดี ปรากฏลงไม่นิ่งนะพอ rebound แปดจุดสี่ แปดจุดสี่ห้า เลยขายไปเจ็ดนิดๆปรากฏลงต่อยาวโชคดีที่ cut ก่อนนะ
ผมก็ไปเตือนในกลุ่มคุยหุ้นใน Facebook ด้วย เตือน เตือนแทบเป็นอาทิตย์เลยอะครับ
ครับอีกท่านบอกตอนต้นปีขึ้นไปสิบบาทไม่ขายออกสุดท้ายดอยถ้าตอนนั้นขายไปแล้วที่ เจ็ดจุดห้า จะถือยาวกินปันผลไม่ปล่อยเลยนะ
<chuckles>
ก็ครับสายการการลงทุนเป็นแบบนี้ครับไม่ว่าเพื่อนๆหรือพวกเราทุกคนคล้ายๆกันเราเองก็เป็นบางทีก็จังหวะการตัดสินใจก็มีบ้างมีการผิดพลาดแบบนี้มีบ้างครับ
ครับ แล้วก็มีคนบอกว่า เอ่อ ดูข้อมูลของคลิปเราแล้ว ก็เขาก็บอกว่าจะคัดออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอกลับมารับอีกทีหนึ่ง
ก็ตัดสินใจข้อมูลเราให้การตัดสินใจเป็นของท่านครับ
เอ่อ อืม ครับ ก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ดูกราฟเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก่อนตัดสินใจ
อ่ะมาเรามาดูคราวนี้หุ้นที่จะวิเคราะห์พื้นฐานนี้บ้านปูมาถึงบ้านปูมาบ้านปูนะครับมาดูที่ตารางผลประกอบการสำคัญก่อนนะครับตอนนี้บ้านปูดูสัดส่วนสำคัญหนี้สินณหกเดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พัน กว่าล้านนะครับส่วนผู้ถือหุ้นมี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านเดี๋ยวไปเจาะกันต่อว่าหนี้สินเป็นหนี้ที่น่ากังวลมากไหมนะครับในด้านของทุนจดทะเบียนก็มีช่วงตั้งแต่หกสี่ หกห้ามีเพิ่มทุนขึ้นมาจาก ห้าพั พันเจ็ดสิบสี่ ล้านหุ้นแล้วขึ้นมาเป็น หกพันเจ็ดร้อย กว่า แล้วขึ้นไป แปดพันสี่ร้อย กว่านะครับรายได้รวมรายได้รวมแต่โดยโครงสร้างรายได้รวมน่าสนใจปีนี้ในปี หกสาม เนี่ยรายได้รวมเนี่ยลดลงจากปี หกสอง ในช่วงโควิดพอปี หกสี่ โตแรงขึ้นเป็น สามแสนสามหมื่นสี่พัน ล้าน ปี หกห้า โตหนักขึ้นไปเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านครับปีนี้ครึ่งปีแรก
ครับ
แปดหมื่นห้าพัน ล้าน เดี๋ยวเรามาดูเทียบ หก เดือน หก เดือนแล้วเป็นยังไงกันทีนี่ฝั่งรายได้นะ
ครับ
มาดูบรรทัดสำคัญคือกำไรสุทธิล่ะ หกสอง นี่ขาดทุนอยู่ ห้าร้อย กว่าล้าน พอ หกสาม นี่ หกสาม ขาดทุนลึกหนักลงไปเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน แล้วก็ turnaround เลยในปี หกสี่ เป็นกำไร เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับกำไรสุทธิแล้วก็หนักหน่วงในปี หกห้า กำไรขึ้นเป็น สี่หมื่นห้าร้อย กว่าล้านเลย แต่ หก เดือนแรกปีนี้ถ้าโดยสัดส่วนเนี่ยถ้าโดยสัดส่วนนะถ้าเทียบไป linear ลงไปเยอะนะเหลือ สี่พันห้าร้อย กว่าล้านถ้าแบบกำไรลดลงไปเยอะนะครับกำไรต่อหุ้นก็จากติดลบ สิบเอ็ด สตางค์ในปี หกสอง มาเป็นลบหนัก สามสิบห้า สตางค์ปี หกสาม เป็นบวกบาท ห้าสิบเก้า สตางค์ในปี หกสี่ แล้วก็บวกแรง ห้าจุดหกห้า บาทเลยในปี หกห้า ปีนี้ครึ่งปีแรกเพิ่ง ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้นมาตามดูกันว่างบที่จะออกมาใน สอง คิวที่เหลือจะเป็นยังไงนะครับสำหรับบ้านปูดูธุรกิจแล้วก่อนนะครับธุรกิจของเขาคือเป็นบริษัทพลังงานแบบครบวงจรโดยสร้างการเติบโตครอบคลุม สาม กลุ่มธุรกิจหลักคือแหล่งพลังงานถ่านหินและก๊าซธรรมชาติรวมถึงที่เกี่ยวข้องด้วยมีโลจิสติกจัดพร้อมเลยนะครับธุรกิจพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานเชื้อเพลิงทั่วไปก็มีพลังงานหมุนเวียนก็มีนะครับกลุ่มเทคโนโลยีพลังงานระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แบบครบวงจรระบบจัดเก็บพลังงานจัดการเทคโนโลยีพลังงานซึ่งประสานธุรกิจด้านพลังงานทั้งในรูปแบบดั้งเดิมและรูปแบบใหม่หรือพลังงานหมุนเวียนไว้ในโครงสร้างองค์กรอย่างครบถ้วนนะครับเราก็จะเห็นว่าก็จะมีบริษัทลูกอย่างบ้านปูเน็กใช่ไหม
ครับ
ที่มีผลิตทั้งโซล่าไอโซล่าเซลล์ solar roof อะไรพวกนี้นะครับ
อือฮึ
นี่คือกลุ่มธุรกิจของบ้านปูนะครับมาดูด้านของ free float สัดส่วนผู้ถือหุ้นนะครับถ้าดู free float ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ free float สูงนะก็เป็นหุ้นที่ถูก corner ยาก <laughs> ใช่ไหมอยู่ในมือรายย่อยเยอะเจ้า corner ไม่ง่ายตัวนี้ครับ
ครับ
บ้านปูนะครับอันดับหนึ่งก็เป็นน้ำตาลมิตรผลถือหุ้นอยู่นะครับอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตามด้วยไทย เอ็น วี ดี อาร์ ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มพวกบรรดากองทุนรวมหรืออะไรก็ถืออยู่ใช้ได้ในชุดนี้นะครับบ้านปูแต่ว่าช่วงหลังจะไปปล่อยๆเพราะว่ามันเหมือนมีกระแสเรื่องของอะไรพวกพลังงานใช่ไหมเรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ
ครับ
เจาะมาดูในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลที่ผ่านมาก็จะจ่ายรูปในเงินสดเป็นส่วนใหญ่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้จ่ายเป็นพวกลูกหุ้นลูกหุ้นจ่ายเป็นปันผลมาอย่างเดียวที่ผ่านมาครับแต่เป็นหุ้นที่บริษัทที่เหมือนถ้าเทียบราคาเดี๋ยวเราขอดูนิดหนึ่งนะก็เราดูนี้ถ้าใครที่ถือบางคนก็มีมีถามที่คนที่ขอตัวนี้มาก็ถามว่าจะถือกินปันผลเป็นไงบ้างตัวนี้เราดูนะครับปันผลอย่างที่ผ่านมาช่วงปีหกหนึ่งเนี่ยปันผลเจ็ดสิบสตางค์ต่อหุ้นหกสองก็เจ็ดสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับปีหกสามก็ประมาณเท่าไหร่แล้วครับก็สามสิบ ยี่สิบห้าก็หกสิบสตางค์เจ็ดสิบ แปดสิบสตางค์ต่อหุ้นอยู่ประมาณนี้ครับในปีหกสี่โอ้โทษหกสามอยู่ที่สี่สิบนะครับหกสี่อยู่ที่สามสิบห้าสตางค์นะครับหกห้านี่ขึ้นมาปันผลเป็นเจ็ดสิบสตางค์นะครับพอปีหกหกนี่ที่จ่ายออกมาก็อยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งบาทนะครับที่ปันผลหนึ่งบาทราคาตอนนี้มันแต่ว่าเจ็ด จุดเก้า บาท เราไปคิดดูว่าเป็นเงินปันผลเทียบตราที่รับไหวไหม เป็นไปตามแผนการลงทุนของพวกเราหรือเปล่ามาด้านดูฝั่งเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดก็จะเงินสดโตขึ้นมาแรงในปี หกห้า เป็น เจ็ดหมื่น กว่าล้านจากเดิม สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ล้านประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
ครึ่งปีแรกของปีที่แล้วอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กว่าล้าน ส่วนครึ่งปีแรกปีนี้อยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน สภาพคล่องเงินสดอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าล้านแล้วไปดูเราเห็นว่ามีเยอะนะ
อืม
ห้าหมื่น กว่าล้าน แต่ต้องไปดูเรื่องของว่ารองรับพวกหนี้สินหมุนเวียนรองรับค่าใช้จ่ายกันเท่าไหร่นะครับลูกหนี้การค้าก็หกเดือนแรกปีนี้เหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้าน ในปีที่แล้ว สองหมื่นสองพัน ล้าน ลูกหนี้การค้าก็ลดลง สินค้าคงเหลือทรงๆนะ เจ็ดพัน แปดพัน ล้านอยู่ประมาณนี้ใกล้เคียงกันกับหกเดือนแรกปีที่แล้ว สินทรัพย์หมุนเวียนณหกเดือนนี้มีอยู่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้าน พอดูสินทรัพย์หมุนเวียนต้องข้ามไปดูที่หนี้สินหมุนเวียนว่าเป็นยังไงครับ หนี้สินหมุนเวียนที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้าน สินทรัพย์หมุนเวียน เก้าหมื่น กว่าล้านก็ต้องถือว่าสภาพคล่องก็ยังพอไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับบ้านปูนะครับ ไปดูฝั่งของกำไรสะสมเป็นไงครับ กำไรสะสมก็โตขึ้นมาปีนี้ หก เดือนแรกของปีนี้ก็โตขึ้นจากปีที่แล้วนะ จาก แปดหมื่นเก้าพัน ล้านเป็นแสนสอง แสนสองพันล้านนะครับนี่คือกำไรสะสมของเขา ไปดูของกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับ ตัวกำไรงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นไงครับ จาก หก เดือนแรกปีที่แล้วอยู่ แสนสามพัน ล้าน หก เดือนนี้เอ้ยโทษไม่ใช่กำไรนะ รายได้รายได้นั้น แสนสามพันเก้าร้อย กว่าล้าน หก เดือนแรกปีนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน ล้าน อ่าลด drop ลงไปพอสมควรนะ ในแง่ของรายได้นะครับ ในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ เมื่อเทียบ หก เดือนแรกปีที่แล้วนะครับ ในขณะที่ฝั่งของกำไรสุทธิ กำไรสุทธิจาก สองหมื่นสามพัน ล้านใน หก เดือนแรกปีที่แล้วลดเหลือ สี่พันห้าร้อย กว่าล้าน กำไรต่อหุ้นจาก สามบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ เหลือ ห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ นี่คือสภาพงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จของบ้านปูก็จะเห็นว่าถดถอยลงไปพอสมควรในช่วง หก เดือนเทียบ หก เดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าแล้วระดับราคามันผันแปรต่างกันเป็นยังไง ย้อนกลับไปดูตรงนี้นิดเมื่อสักครู่ที่เคยบอกไว้ตอนต้นว่ามีหนี้สินสูงกว่าส่วนผู้ถือหุ้นเราไปดูว่าหนี้สินน่ากลัวไหมก็จะมีตัวของเงินเบิกเกินบัญชีและกู้ยืมที่เป็นส่วนเสียดอกเบี้ยปีนี้ก็จาก สองหมื่นเก้าพัน ล้านใน หก เดือนแรกปีที่แล้วลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านหนี้ตรงนี้ลดลงหนี้ฝั่งของระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายในหนึ่งปีจาก สามหมื่นสามพัน กว่าล้านก็เหลือ สองหมื่นหกพัน กว่าล้านนะครับซึ่งถ้าดูสัดส่วนหนี้สินหนี้ระยะยาวที่ถึงดิวภายในหนึ่งปีเนี่ยไปเทียบกับของเงินสดเทียบสินทรัพย์หมุนเวียนแล้วเนี่ยก็ไม่น่าห่วงเลยสำหรับบ้านปูสภาพคล่องก็รับมือได้ไปดูของ cash flow งบกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นหลักนะครับเดินอยู่ในเกณฑ์เป็นบวกมาตลอดนะครับหกเดือนแรกปีที่แล้วก็บวก หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านปีนี้ลดลงแต่ก็บวกอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านก็ลดลงไปตามรายได้และกำไรที่รับเข้ามาโดยงบกระแสเงินสดส่วนจากการดำเนินงานยังเป็นบวกก็เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่ารายรับจากธุรกิจหลักของเขากับรายจ่ายเนี่ยรายรับยังมากกว่านะครับที่รับเป็นเงินสดจริงนะครับยังมากกว่าอยู่ไปดูสัดส่วนของเรโชสำคัญของเขาระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับก็ทรงๆเดิมอะสามสิบกว่าวันยี่สิบปลายๆเนี่ยตอนจาก สามสิบเอ็ดจุดแปดเก้า วันเมื่อหกเดือนแรกของปีที่แล้วปีนี้ลงมาเหลือ ยี่สิบเจ็ จ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง วันนะครับระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยเป็นไงครับจาก ยี่สิบสอง ก็ ยี่สิบ วันเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับระยะเวลาชำระเจ้าหนี้การค้าจาก สิบสอง วันยืดไป สิบสาม วันนะครับเก็บหนี้ ยี่สิบเจ็ด ชำระหนี้การค้า สิบสาม ก็เลยวงจรเงินสดที่อยู่ที่ สามสิบ กว่าวันก็ในแง่ของสภาพคล่องเงินสดมีในมืออยู่เวลาชำระหนี้จะเร็วแต่ว่าเก็บหนี้เฉลี่ยจะยาวกว่านิดหนึ่งนี่คือสภาพของวงจรเงินสดของธุรกิจเขานะครับไปเจาะดูของโครงสร้างรายได้กันนิดนึงนะครับโครงสร้างรายได้ถึงปี หกสิบห้า จะเห็นว่าฝั่งธุรกิจถ่านหินเนี่ยตรงๆเลยจะมี หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กว่าล้านก๊าซจะมี ห้าหมื่นแปดพัน กว่าล้านแล้วก็ไฟฟ้าและไอน้ำอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กว่าล้านนะครับอื่นๆ สามพันห้าร้อย กว่าล้านถ้าแยกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับถ่านหินอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม เป็นธุรกิจหลัก
ก๊าซยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟฟ้าและไอน้ำ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือสัดส่วนที่มาโครงสร้างของรายได้ถ้าแยกเป็นแหล่งตลาดต่างๆนะครับในประเทศนี่อยู่ที่ แปดพัน กว่าล้านต่างประเทศอยู่ สองแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่าล้านส่วนใหญ่มันเป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตัวของค่าเงินและเศรษฐกิจในต่างประเทศจะเกี่ยวข้องกับของบ้านปูมาจากไหนบ้างครับต่างประเทศนะครับแยกเป็นอินโดนีเซียแสนสองหมื่นกว่าล้านหนักๆที่อินโดเลยนะครับออสเตรเลีย
อินโด
สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านนะครับอเมริกา เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านจีน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย กว่าล้านอื่นๆอยู่ที่ สองพันหกร้อย กว่าล้านถ้าแยกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่างประเทศ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในประเทศแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะรายได้เขา
อืม
อินโดประเทศเดียวไป สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลีย สิบเจ็ด อเมริกา ยี่สิบเก้า จีน เจ็ด ที่เหลือแค่ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
นี่คือภาพรวมโครงสร้างรายได้ของบ้านปูนะครับแล้วก็งบค่าใช้จ่ายในการพวก อาร์แอนด์ดี
อาร์แอนด์ ดี
ในช่วงสามไม่มีนะครับที่ผ่านมาไม่มีตัวนี้เรามาดูเพิ่มตัวนี้เพราะว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เคยให้หลักการว่าก็ดูธุรกิจเลยนะว่ากำไรสะสมถูกใช้ไปในงบวิจัยและพัฒนามากไหมในแต่ละช่วงถ้ามากก็เป็นหุ้นที่ไม่ไม่น่าสนใจมากนะในมุมมองวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับงั้นเดี๋ยวแวะไปดูสุดท้ายนะครับกราฟเทคนิคนิดนึงนะครับกราฟเทคนิคในขณะนี้เอา time frame day ก่อนนะถ้าในชุด time frame day เนี่ยลงมาลึกยาวมาจากไหนเนี่ยขอดู week ก่อนนะมาจากไหนราคาอ่าลงมาลึกโอ้ week ก็ยัง
<chuckles>
week ลงมาจากนี่หายประมาณแถวๆสักยี่สิบกว่าบาทลงมาเหลือก็หายไป ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใน time frame week นะครับแต่ใน time frame week เนี่ยนะครับเริ่มเห็นสัญญาณ divergence ใน time frame week แล้วนะครับสำหรับบ้านปูเป็นมา bullish divergence ในขณะเดียวกันก็ time frame day ก็เห็น divergence นะครับเห็น divergence ชัดเจนเพียงแต่ว่าขณะนี้ตัวของทรงคลื่นยังไม่ได้กลับตัวนะครับทรงคลื่นยังไม่ได้กลับตัวใน time frame day ขึ้นกำลังทดสอบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ในขณะนี้นะครับถ้าสามารถยืนผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้จะเป็นสัญญาณขาขึ้นรอบใหม่ได้เลยแต่ว่าเริ่มส่งสัญญาณ divergence ชัดเจนออกมาแล้วนะครับในตอนนี้ราคาของหุ้นตัวบ้านปูเนี่ยลงมาลึกแล้วก็เป็นขาพักตัวลงมายาวซึมยาวที่กันนะครับแต่ว่าการลงของเขามีเหตุผลก็คือผลประกอบการในช่วงหลังที่ผ่านมาโดยช่วงหกเดือนแรกปีนี้นะครับเมื่อเทียบหกเดือนแรกปีที่แล้วเป็นไงหายไปเยอะเลยกำไรหายไปเยอะหลายเท่าตัวเองก็เป็นเหตุผลว่าทำไมราคาถึงลงมาขณะนี้เริ่มมีสัญญาณ divergence ว่าจะฟื้นตัวขึ้นมางั้นการจะฟื้นตัวของเขาพวกเราไปมองจากโครงสร้างธุรกิจเขาก่อนธุรกิจเขาเนี่ยหลักๆส่วนใหญ่มาจากถ่านหินและส่วนใหญ่อยู่ในต่างประเทศด้วยที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจถูกกระทบจากเรื่องของเขาเรียกนโยบายพวก พลังงานสะอาดใช่ไหมงั้นถ่านหินเนี่ยถูกแอนตุ้งแอนตี้ไปพอสมควรแล้วเริ่มมาฟื้นในตอนไหนมาฟื้นตอนที่ปูตินไปยูเครนนะครับตอนนั้นก็คือทางฝั่งยุโรปทั้งน้ำมันทั้งก๊าซก็มีปัญหาราคาพุ่งขึ้นสูงฝั่งยุโรปที่เคยแอนตี้ถ่านหินก็เลยเป็นไง
ต้องกลับมาใช้ถ่านหินใหม่อีกรอบ
ก็มาใช้ถ่านหินกันอีกในตอนนี้นะครับกลับมาหันมาใช้ถ่านหินเออสิ่งแวดล้อมไว้สิ่งแวดล้อมก่อนแล้วกันตอนนี้เอาตัวรอดก่อนแล้วกันนะครับนั้นเรื่องราวของบ้านปูต่อจากนี้ไปตัวที่จะพิจารณาเป็นหลักของเขานะครับคือแนวโน้มราคาพลังงานในอนาคตปัญหาพลังงานจะแรงไหมจากนี้ไปน้ำมันก๊าซธรรมชาติทั้งหลายที่เป็นพลังงานหลักของทางฝั่งทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะฝั่งที่นี่แต่ว่าเนื่องจากธุรกิจก็อยู่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ไงดังนั้นถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องวิกฤตพวกนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย
โลกร้อนกูไม่สนแล้ว เออ อืม
ถ่านหินจะไปโอกาสจะมีวิกฤตไหมขึ้นอยู่กับสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งก็เขาเขาก่อมานานแล้วแล้วยังไม่มีทีท่าว่า
จะจบง่าย
เขาจะจบจากเดิมที่เริ่มต้นว่าจะเป็นแค่คลิป short ใน YouTube เฉยๆนะ
ๆ <chuckles> สั้น
เออตอนนี้กลายเป็นซีรีส์แล้วนะครับ
ๆ เออ
มาเป็นซีรีส์จะเป็นซีรีส์ Game of Thrones ไปแล้วตอนนี้นะครับยาวดูกันไม่จบเป็นปีแล้วตอนนี้
ใช่ครับ แล้วตอนที่เราอัดอยู่นี่ก็สงครามอิสราเอล ปาเลสไตน์ก็ปะทุขึ้นมาอีก
นะจับมาอีกคู่และคู่นั้นก็จะเกี่ยวข้องกับมีสิทธิ์เกี่ยวข้องพลังงานได้เลยถ้าเกิดว่าถ้ามันยิ่งขยายวงไปสู่พวกอาหรับซึ่งเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันกันอีกด้วยวิกฤตพลังงานก็จะตามมาแต่ในวิกฤตพลังงานตามมาก็จะมีโอกาสของธุรกิจบ้านปูไหม
อืม อื่นๆ อืม
มีโอกาสจะเป็นโอกาสของเขาไหมนะครับงั้นเพื่อนๆไปทำการบ้าน story วิเคราะห์ตัวนี้มาความสามารถในการที่จะรองรับการขยายกิจการของเขาหรือว่า กำลังผลิตของเขามีไหมจากงบการเงินที่มาแน่นอนเงินสดในมีก็เงินก็มีอยู่เหลือเฟืออยู่แล้วตัวของ current ratio ก็ยังพอก่อหนี้เพิ่มได้ไม่ยากสำหรับบ้านปูครับกำไรสะสมก็มีอยู่พอสมควรงั้นในด้านปัจจัยลบที่จะมีของเขาคืออะไรครับปัจจัยลบก็จะมีเรื่องที่กระทบพวกค่าเงินได้บ้างในอนาคตถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงงั้นค่าเงินก็จะมีผลด้วยสำหรับบ้านปูหนี้สินในฝั่งของเบิกเกินบัญชีและกู้ยืมรวมทั้งหนี้ระยะถึงเดือนภายในหนึ่งปีต่างๆที่มีเนี่ยฝั่งของหนี้เบิกเกินบัญชีและกู้ยืมเป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยงั้นแนวโน้มดอกเบี้ยถ้าขึ้นจะกระทบต่อต้นทุนเขาด้วยฝั่งหนี้ระยะถึงเดียวภายในหนึ่งปีปกติเมื่อก่อนมันจะออกหุ้นกู้มารีไฟแนนซ์หุ้นกู้เดิมใช่ไหมในอนาคตต้นทุนการออกหุ้นกู้ก็จะแพงจะสูงขึ้นด้วยงั้นพวกเราไปหา story แล้วก็ weight ชั่งน้ำหนักกันอยู่ว่าระหว่างปัจจัยบวกกับปัจจัยลบบ้านปูจากนี้ไปปัจจัยไหนจะเป็นฝ่ายชนะข้อมูลเราให้การตัดสินใจเป็นของท่าน
ครับ
ไหนอยากได้ข้อมูลการวิเคราะห์พื้นฐานหุ้นตัวไหนสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้แบบนี้เดี๋ยวเราพยายามจะมาตอบวิเคราะห์ในคลิปถัดๆไปให้นะครับ
อา ครับผม
งั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ